พบหญิงสาวปริศนาลอยกลางทะเลหลังหายตัวไปกว่า สอง ปี อีกหนึ่งปริศนาที่หลายคนให้ความสงสัยกับการพบตัวหญิงสาวปริศนาที่ลอยคออยู่กลางทะเล รายงานระบุว่าหญิงสาวดังกล่าวขาดการติดต่อจากคนในครอบครัวไปเมื่อ สอง ปีก่อน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายตัวไปไหน กระทั่งมีรายงานพบว่าพบเห็นร่างผู้หญิงลอยอยู่กลางทะเล ห่างจากชายหาด เมืองเปอร์โต โคลอมเบีย วันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา จากการตรวจสอบทราบชื่อว่านางแองเจลิก้า เกแทน อายุ สี่สิบหก ปี อยู่ในสภาพที่อ่อนล้า โรยแรงจากการลอยอยู่กลางทะเลนานร่วม แปด ชั่วโมง ภายหลังได้รับการช่วยเหลือจนฟื้นสติคืนแล้ว เธอเผยกับทางสื่อว่า เธอตั้งใจจะกระโดดลงทะเลเพื่อฆ่าตัวตาย หนีจากสามีที่โมโหร้ายทำร้ายร่างกายเธอมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีตัดขาดเธอจากครอบครัวและเพื่อน จนเธอตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า และตัดสินใจจบชีวิตตัวเองดังกล่าว ทางฝั่งของครอบครัวของเธอนั้น ลูกสาวของแองเจลิก้า ได้ออกมาโต้แย้งต่อคำกล่าวอ้างของแม่ของเธอ ที่ถูกพ่อทำร้ายร่างกายมาเป็นเวลานาน โดยมองว่าเป็นข่าวเท็จ สร้างความแตกแยกในครอบครัว ตอนนี้เธอและน้องสาวกำลังหาเงิน เพื่อพาแม่ของเธอกลับมายังบ้าน และหวังว่าจะได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเสียที
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ